พระนครแกรนด์วิว อีกแห่งหนึ่งที่เราภูมิใจ
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีนะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครของเรานะครับ เราจะนำเสนอนะฮะ สถานที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครของเรานะครับ ผม ที่นี่มันมีความสำคัญและสถานที่สำคัญอีกมากมายนะครับ แต่ตอนนี้ผมยกตัวอย่างของ นี่นะครับพระนครแกรนด์วิวนะฮะ ที่นี่เขายังมีเปิดเป็นการเรียนการสอนของคณะวิทยาการจัดการนะครับ อ่า เอกการโรงแรมนะครับ ผม และที่นี่ก็ยังมี ศูนย์หนังสือนะฮะแล้วก็ gift shop นะครับ บริการให้นะฮะแล้วก็มีพระนครแกรนด์วิวสปานะครับ ที่นี่เขาเปิดแน่นอนราคาไม่แพงครับ ส่วนข้างในจะเป็นยังไงนั้นนะครับตามผมมาครับ
พระนครแกรนด์วิว เป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มีห้องพัก ห้องรับแขก และห้องอาหารที่สุดหรู ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์น นอกจากนี้ด้านนอกของโรงแรมยังมีมุมดีๆ คือร้านหนังสือ และร้านกาแฟอยู่หน้าทางเข้า ด้านในของร้านหนังสือจะมีหนังสือหลายประเภทให้เลือกซื้ออ่านมีบริการอินเทอร์เน็ตให้กับแขกและ นักศึกษาที่มาใช้บริการที่นี่ เรายินดีต้อนรับคุณทุกท่าน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พระนครแกรนด์วิว
สวัสดีครับ นี่ก็คือหอพระกลางน้ำของมหาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของมหาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ที่เด็กๆนักศึกษาทุกคนต่างให้ความเคารพนับถือนะครับ ก็ อันนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ ในมหาลัยก็ยังมีอีกหลายแห่งนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามชมครับ
หอพระที่อยู่กลางสระเต่าคือองค์พระพุทธชินราช ตั้งอยู่กลางใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ด้านในตกแต่งด้วยศิลปะไทยลายกนก ใช้สีแดงและสีทองเป็นหลัก ได้มองแล้วจะทำให้เกิดความรู้สึกศรัทธาต่อพระองค์ท่าน องค์ท่านประดิษฐานในซุ้มที่ดูเด่น สวยงามวิจิตร เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ให้การเคารพอย่างสูง
ค่ะนี่เป็นที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เด็กราชภัฏพระนครเนี่ยจะต้องมาเอ่อ ใช้บริการกัน นั่นก็คือที่โรงอาหารของเราเองนะคะซึ่งซึ่งมีมีชื่อเรียกว่า พระนคร Marketing Place นะคะ ซึ่งจะเป็นโรงอาหารที่เปิดใหม่มาได้เออประมาณสักปีสองปีค่ะเกือบเกือบสองปีแล้วก็คือ ศูนย์อาหารเนี้ยคือจะต่างจากโรงอาหารอื่นก็คือต้องใช้บัตร ค่ะใช้บัตรเพื่อที่จะนำบัตรนั้นไปซื้ออาหาร ค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือสถานที่แลกการ์ดเงินสดนะคะเพื่อที่จะไปซื้ออาหารภายในโรงอาหารนะคะ แลก ค่ะนี่ก็คือการ์ดที่เราได้แลกกันมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของข้างในกันค่ะ ค่ะคือจะมีร้านคุณจินเป็นร้านผัดไทยหอยทอดนะคะคือตอนนี้
แล้วก็มา พอ เดินทีละร้านทีละร้านเสร็จปุ๊บก็มามาที่อยู่ที่มุก
ร้านอาหารตามสั่งพูดไปดิ
ค่ะ ร้านอาหารตามสั่งค่ะ ไม่มีชื่อร้านนะ แล้วก็เป็นร้านทับทองข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ที่นี่อร่อยมาก นะคะ
มุก
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านสุกี้ ร้านสุกี้ร้านราดหน้าค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ปิดไปประมาณหลายอาทิตย์แล้ว ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือร้านต่อไปก็จะเป็นร้านคุณไก่ค่ะ เป็นข้าวคลุกน้ำพริกค่ะ ข้าวคลุกน้ำพริกข้าวคลุกกะปิค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นร้านคุณป้องร้านข้าวขาหมูร้านหมูกรอบหมูแดงนะคะ ส่วนร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงค่ะ เป็นร้านข้าวแกงของคุณยาย เป็นครัวปักษ์ใต้นะคะ เป็นอาหารไทยล้วนๆนี่คือ location รวมๆของโรงอาหารเรานะคะ ก็คือจะมีอาหารมากมายหลายอย่าง แล้วก็ บรรยากาศก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันค่ะ แล้วที่เด็ดของโรงอาหารนี้เลยเนี่ยที่มุกมิ้นจะพาไปดูนะคะ คือเจ๋งมากสุดยอด เดี๋ยวตามเลยค่ะ
ตรงนี้แหละ
อยู่ดีมาบอกอยู่
มุกตรงนี้แหละ
ค่ะ เข้ามาถึงที่มุกแนะนำไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ว่าเป็นสิ่งที่แบบสุดยอดมหัศจรรย์ก็คือบรรยากาศแถวเนี้ยจะเป็นเรือนเป็นเอ่อเป็นแพกลางน้ำอะค่ะ
แพ้
ก็คือมันจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นและชิลมาก ชิลมากๆคือ
ไปเกาหัวทำไมวะ
เห็นเหรอ
เห็น
ค่ะ มาถึงที่ที่มุกบอกว่าเป็นสิ่งที่แบบ สุดยอด คือ ยังไงอ่ะเด็กเด็กพระนครอ่ะส่วนมากจะมานั่งกินกันตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ ร่มรื่นสบายไม่ว่าอากาศจะร้อนยังไงเกิดอะไรขึ้นยังไง เย็นมากตรงนี้ ไปดูเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือบรรยากาศของโรงอาหารใหม่นะคะ ที่มุกมิกได้นำมาเสนอกัน คือจุดรวมของเด็กพระนครก็คือการกินค่ะ การกินเป็นการที่ทำให้หัวสมองเราแล่นนะคะแล้วยิ่งมีบรรยากาศที่ดี ยิ่งทำให้การกินมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้มุกลาไปก่อนค่ะ